เปิดภาพมาเมื่อนี้อยู่ที่บ้านสาวใบบ่าเทิดพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีพี่น้องป้าตุสบายดีครับุณพี่น้องสบายโดยสบายดีพอ,อ,อน้องแผลด้วยคือว่าฝนตกกับแข้งน้ำแขงกับลุยแท้นี้ค่ะ กัลลุยแท้นี่ฮะแม่นลอยอยู่ปัไปไปไปลบฝนลบฝนพี่น้องฝนมาแล้วคุณน่ะพี่น้องเอ้ยนุ่มรอดูเท่มากใส่กระเป๋าไหมมือนีพี่น้องเอ้ยอ๋อสบายดีตูุ้ลบฝนแน่ต้ลบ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 ไปทุกน้องเอ้ยเนื้อไก่บ้าเราเป็นไก่บวกก้าไก่ได้บวกก้าเราคอยให้ไก่ให้บ้านเราไก่เลยพี่จักรอ๋อ คนตกแบบนี้แล้วหนีพยายามต้อนน้นองพลังแผกอ๋อค่ะนั่นนี่นรองวัดมะกอมะกอมะกอรับพยายามปลาต้อนเราเห็นแล้วเราปาต้อนนะแล้วไป,ปาาเป็นยาปลาต้อนค่ะมหาตาใบปลาเทิดพี่น้องเลยเอโอค้คนแห้งขนาดพี่นอ้นอง ตุ้แหงๆุ้แหงที่นอกเอ้มุญห่าแหงฝนมากที่น้องเลยมันหาตาใบ้าชืิดโลคฝนก้อนเนาะภมแม่ที่นองเลยวันนี้นอเสียงฝนเสียง้นน้ำเต็มกระพุ้งกระแว่ไปเด้เอ้บุญห่า นั่เต็นนั่เต็นเฉลยเก็บพุ้ยนั่งรถเก็บพุ้ยนั่งรเก็บพุ้ยโอ้พี่น้องเอ้ยมาบ้านสาใยเป็นตู้เย็นใหญ่เลยพี่น้องบรรยากาศบรรยากาศบ้านสาใยพี่น้องเนี่ย ตกแห้งพี่น้องเอ้ยผู้อ๋อจับจับพี่น้องบันนี้ก็บบเห็นทางสาวใบแล้วกับโบเห็นอีกทางบ่าวเพื่อจะจักรยานบันพี่น้องมาแล้วแช่คนมามาจากทางไหนเด้จักรยานมาแล้วบันพี่น้องจักรยานมาตอนไหนฮะ งานเจียฝนแล้วงนานเจียฝนแล้ววะนนตุ๊กกะแทงนักแทงกับร้อย阿里ร้อยตอนนี้ทีมงานลบผลบ้านบ้าวเทิด ชกเหล่ปี่ปี่ชบตัวเหล่เนาหนาวเนาะรับพยานปลาต้อนมันเจ้าบอกคนไทยเนาะ ไปวไ่วไปโว้ยขนนาวแล้วก็มาแล้วอบอว่าแลา้วกำลังม้วนเอาปาปาตอ้าตอนปลาต้อนตาดีลงกแด้พี่น้องเลยมือนี้ส่วนบริญินเชียงปากพี่น้องเลยไม่แล่เสียงคน,นโอ้โอ้กอ,อยู่พี่น้องเนาะพอดีมาฮอดบ้านบ่าวเทิดสาวใบฝนกระตุ้งยางง่ายเลยพี่น้องเลยแต่ถือว่าทีมงานบุญมีหลายพี่น้อง มาฮอดก่อน้าว่ามาซาคนนี้ประมาณหานาทนี่เรียบร้อย,ออยงงพี่น้องเลยโอ้โหโตยากง่ายดวงพี่ออบบน้องเห็นปะแล้อเมื่อนี้เก็บภาพบรรยากาศลมพายุบัวร้อยพี่น้องผัดผ่านถล่มประเทศลาวมื่อนี้ ก็มีแซตีบาก็แต่ก็ต้องเอาไปเนาะสบายเนาะจพะสบายจะเ้าแล้วไปแล้วก็จะักงานนี่แม่สบายสบายสบา Tìm ngàn sốt tuấn lẻ Sốt tuấn lẻ nào Đạo. Nào nghe thì nào ơi đi hò ma hỏi con Nhìn này ơi Chắc hê, mùa hè thì bằng năm thế nào lộn cả, lộn cả đây nào ยุดมจากย่างพี่น้องมือ้พี่น้องกล้องตายมือน,นี่ทีมงานบบหัวเห็นดิฉังพี่น้องมึงไงถ้ากันจับกล้องสับลาบอยู่พี่น้องเลย้จเยจะ่อเห็นทั้งทีมงานน่ะอ๋าพี่นอ้องคนอื่นกันสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเนาะมือน,นี่มาบ้านสาบายเบาเธอพี่น้องเอ้ย พีมงานเห็นอย่างนี้นะพี่น้องคพี่น้องโอ้ไปเห็นปลาเทอะพี่น้องคุณ่ะไปเห็นปลาเทอะอยู่ในนอนพี่น้องปาเทอะปล่ใช้งลอลงไปนองน้ำไปรี่ไปรีบ่อด้วยว่าไปหาปามแจ้งหารเลยก็นะโอ้เราพยายามพยาาไมใช่กุ้งแรกุ้งแล้พี่น้องเา ไึแบบพี่น้องในองแปลาท้งพี่น้องคนตกะแงน้ำแทงกันลุปลาทึงขยันมากพี่น้องเลยอ้ี่ออมาแล้วพี่นองเอ้ยนี่และคนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากพี่น้างอยากหาจินตันโมหาแบตไม่กินพี่น้องนาะได้พี่นองเหรันมหาไ่ได้กินได้ <cười> <cười> thế mà đã, chạy tàu bay này lâu rồi, mua qua tài xế ngóc ma là Mẹ Đó, cái mùi này, đẹp không? bảo tôi đi, rút ra, rút cả, xe, xe cả Đó, đấy, nào. là cái của nó เราคนเล่นมูสโอ้เจ้า

ไปหลายเทศเนี่ยเราสววาาฟอกผีน้องเลยคนต๊เาวาาวอกีน้องเยคนน้องเลยมาเทิดพยายามปลาาเทิดพยายามกุ้งได้แม่ได้ชื่อมานทขึ้นม ม้ยอน่ายมือแล้วกันี mm ่หลายวันเว็นว่างนงเบเอดขยันเท่นี่ฮะได้สังเดีบันคือเองได้พื้นนี่แล้วได้น้ำข่องอะไรมีงยังสู่ชีวิตขนาดเนาะจกกับรัตถพค่อ้องเลย หาอยากหากินย้ตนอกกาวนทุกระแทงน้ำแกงกันลอยโอ้ได้หน่อม้ได้หน่อม้ไปไปไปแล้วไปรีดเลยว่าเนาะแล้วไปเล่นเครื่องหยาะแล้วไปล่างไปเอาปาไปไล่ปลาได้หน่อม้ม เปียกคนกัคนหนาวโดไรพี่น้อยือว่าจยันเลียงผัวเมียพี่นอเยอเยนาะแมนแมนคนตกไปหาป,ปลาต้นปาลีตกรูเลอ้นตกแหงนตกแหงเนาะไ้ข้าม่ไนต่คน,น,นตกแหงเนาะตกกบ่ได้ขามดู้ นั่นไหลลูลุดเบื้องเบ้องว่าคนดูเหมือนลูได้ตัวนี้แมนแมนกับโต๊กับวายูในป่าพอได้ปนดีดีพอได้ปนอยดีดีบ่เถิดว่าเป็นตาหนาวแท้คนหากระโต๊ะไปยามตอนหรือว่าเต็มแล้วป่านอันยังนะ มันหั่วไปแล้วมันขาดมันลูกไปแล้วบ่ได้กินครับโอ้ยเนาะกระบาดเห็ดจนเมย์ไปหนาวตุ๊บหนาวเฮงคนโตโอู้หนาวแงหนาวง นาวขนาดพี่น้องเย้ยทีมงานกับากันมาลบฝนยููบ้านบ้าเทิดสาบายกระดนหน้าที่พอสมควรพี่น้องคนดีเรามามาแต่ไปหายามปาต้อนพี่น้องเลยหายามปาลี่แต่ว่าพิดหวังพี่น้องบ้าเทิด่าต้อนนั้น น้ำทางน้ำผัดไปแล้วบ่ได้ป่าจ้าตู่ไปนาวละละ่าสันมาเลยก็ได้แต่หน่อไม้นี่แหละพี่น้องเลยได้แต่หน่อไม้แลวก็สุ่มไฟสิแก่หน่อไม่บ่หรือว่าสุ่มไฟพิงหนาวพี่น้นองเพราะว่าฝนตกกะโอ้ยพี่น้องเลยเบิดคืนเมื่อคืนนี่ก็ดีมื้อนี่ก็เบิดมือพี่น้องเลยทีมงานกะได้บุกมาเชื่อว่า,วา ใช่ท,ทำหรือว่าอัปเดตชีวิตการเป็นอยู่ของทางบา่าวเิอสาวหวในมือที่ว่ามีลมพัยุ์ถล่มคนกระนำแดดนี้ทางบ่าวเทอสาวใบเพื่อนสิใส่ชีวิตอยู่แบบใดพี่น้องเลยเนาะตอนนี้เพื่อนกับมาฮอดจากเพื่อนกีดยังพี่น้องเลยหนึ่งเข่าบอกด้วยว่าแกต้นไม้ต้ม นี่แหละพี่น้องเนาะชีวิตชีวิตเฮาต้องสู้ได้พี่น้องเต้องดิ้นรนได้เพื่อปากท้องแล้วก็เพื่อความอยู่รอดเนาะถ้าว่าเฮาบ่มีแล้วเฮาบ่หาเฮาแฮงสิบ่มีกินพี่น้องเอ้ยนี่แหละชีวิตยังมีต้องดิ้นรนสู้ต่อไปพี่น้องเอ้ยเพราะว,ว่าเฮาเกิดมา เขายังมีแห้งเขาก็ต้องได้สู่โตได้พี่น้องเนาะอ๋อโตตังนี้กับมาเลยพี่น้องเลยมื่อนี้ถือว่าขยันขยันทั้งคู่พี่น้องเลยทั้งสบายบ่าวเถิดขยันเมื่อทั้งสองคนเลยมือนี้ฮะเนได้เป็นเพื่แล้วพี่น้องเลยใส่เสียงเลยอ๋อพี่เกียง เทียงใหม่เทียงงามผักกะลิล่างเทียงเจ้าของที่ทำ่างเจ้บของเรียนเนาะมันคาเทียงเลยที่เดียวมันเป็นที่เดียวละย่างนั่นเดียวเนาะแต่ว่าย่างสองย่างสองทางมันดีกว่าไปราะว่าอ๋อผู้นั้นแบกเฮไปใส่ปลาเลยพี่น้องครูไสปลา โอโถสุดไผลูกว SO si BE ุ่นว่นาหนิตะบเอีค้อนเด้เานั่งก่แน่นไเ็เมเขือล่ามเขือปพยายามปลาต้อนได้มะเขือมากพี่น้องเลยโอโนี่แหละพี่น้องต่างคนต่างเห็ดน่กินพี่น้องเลยไคยมักน่าจะกิน ที่ทิ้งทิ้ควรละก้อนพี่เราต้องสูบดิน้นรนแนะ เจร้านนีค่คอย,อยจะไปห,หยอกกันนะบอถอะหนาวพิงกันแะด,ดี้โอ้ยกูเอานยังว่าเียนเไรกินเลยอาโอเคพี่น้องกินนี้ก็ไายนะพี่พอสมควรพี่น้องเลย กันได้ก็ฝ<ป>ากพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC ติดตามให้กำลังใจเด้อพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องคือเราคือเดิมพี่น้องเลยกันได้ก็ที่พลาดไปกันได้ก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนำเอฟซีเบิ้ลถุงถูกทานอาจจะบ่ได้เงินเสียงกะขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าฝนตกฟ้าลุกแห้งแห้งพี่น้องเลยตอนนี้กะส่วนสิบูมีวังลี่ฝนพี่น้องเลยโอเคพี่น้องขอตัวโจ้ก่อนสำหรับิปนี้สบายดีพี่น้องเลย